เจ้าหญิง คะเสด็จพี่ อืม บรรยากาศโคตรดีมากเลยนะเจ้าหญิง ค่ะพี่ อืม วันนี้ เราว่าจะพาเจ้าไปกินร้านอาหารสุดหรูน่ะ ว้าว ร้านอาหารสุดหรูเหรอคะพี่ ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่อาจจะพาไปกินร้านนั้นน่ะ เขาเปิดใหม่ในเมืองซากุระน่ะ ส่วนเราอ่ะ อยู่นอกเมืองกัน ไม่มีอะไรกินเลย จ้าพี่ งั้นเราไปกันไหมอะ ไปดิ พี่ก็อยากไปแล้วไป เดี๋ยวพี่พาไป ค่ะพี่ ตามพี่มา ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่านะเจ้าหญิง ค่ะ พี่อะหิวข้าวแล้ว ไป งั้นเราไปกันเถอะ ค่ะพี่ อืม เปิดแผนที่ให้พี่ดูหน่อย พี่ไม่ได้ไปเมืองซากุระมาตั้งนานแล้ว ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเปิดแผนที่ให้ โอเค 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 เปิดมาเลย เปิดแผนที่มาเลย โธ่เสด็จพี่เมื่อไหร่จะถึงร้านอาหารสักทีนะ โธ่น้องพี่ ก็รู้อยู่แล้วว่าร้านอาหารในเกมซากุระที่เปิดใหม่วันแรกอะ อยู่ไกลมากเลยนะ อยู่ไกลกว่าเมืองเราอีกด้วย งั้นรอสักห้านาทีก่อนก็แล้วกัน ยังไงไม่ต้องรอแล้วถึงแล้ว งั้นเราไปกินกันดีกว่า ค่ะเสด็จพี่ โอเคไป ลงจากรถได้แล้วไป เดี๋ยวเราอะไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยกันดีกว่า ค่ะพี่ หนูอยากกินแล้ว คุณลุงครับ ครับ เอาอาหารอะไรก็ได้ที่อร่อยอร่อยอะครับ ครับ ไปนั่งรอก่อนครับ โอเคน้อง เดี๋ยวเราไปนั่งรอกินข้าวดีกว่า ค่ะ อืม จะเอาอะไรดีเนาะงั้นเอาราเมงดีกว่า อืม อร่อยมากเลย แล้วน้องกินอะไรอ่ะ หนูกินข้าวไข่ต้มค่ะพี่ อร่อยมากเลย กับราเมง กินกับข้าวด้วย อะไรนะ ราเมงอะไรกินกับข้าว เออช่างมาเถอะ กินก่อนดีกว่า อืม อร่อยชะมัดเลย เดี๋ยวตอนพี่ว่างๆค่อยพาน้องมากินอีกนะ ค่ะพี่หนูว่าอยากกินร้านนี้มากเลยอะ โอเคโอเค งั้นเรากินกันต่อดีกว่า ค่ะ เสด็จพี่คะ หนูอะกินข้าวเสร็จแล้ว งั้นเราจะไปไหนต่อดีคะ งั้น เดี๋ยวเราไปซื้อ ของดีกว่าที่เซเว่น ว้าว เดี๋ยวหนูอะจะเลือกซื้อน้ำยาทาผิว แล้วก็ขนมอร่อยๆด้วย อืม โตกว่านี้แล้วยังกินขนมอีก ไป เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ ค่ะพี่ โอเคเราถึงแล้ว ไปลงลงจากรถเดี๋ยวพี่พาไปซื้อของ ค่ะพี่ เอาน้ำยาทาผิว แล้วก็ขนมอร่อยอร่อยครับ จ้า ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ครับ อืม อ่ะ เอาไป ขอบคุณค่ะ ไหนขอลองกินดูสิ อร่อยมากเลยค่ะเสด็จพี่ อืม อร่อยก็ดีแล้วแหละ เออจริงด้วย นี่มันร้านทาโกยากินี่นา งั้นเราแวะซื้อซื้อก่อนดีกว่า ค่ะพี่ จอดกลางทางเลย เออ คุณลุงครับ ครับ เอาทาโกยากิสองอันครับ ครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ อืม บรรยากาศที่บ้านเราอ่ะ ดีจริงๆเลย ดูสิ บ้านเราอ่ะ มีลมเย็นๆพัดเข้ามาด้วย อืม สบายดีจริงๆเลย อืม อืม บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการแช่น้ำอุ่นๆ สบายมากเลย อืม งั้น เราอาบน้ำเสร็จแล้วงั้นเราไปเปลี่ยนชุดเลยดีกว่า อืม เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเรียกน้องสาวเรามาอาบน้ำดีกว่า น้องสาว น้องสาว มาอาบน้ำได้แล้ว อันนี้มันเสียงเสด็จพี่นี่นางั้น เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนดีกว่า อืม เจ้าหญิงของเรานอนหลับแล้ว งั้น เดี๋ยวเรานอนหลับไปด้วยดีกว่า ฝันดีนะเจ้าหญิง เดี๋ยวพี่นอนแล้ว เป็นไงกันบ้างนะครับกับเรื่องคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ Channel ด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย